มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็เดี๋ยวฟังคร่าวๆแล้วกันครับสำหรับเมื่อเช้าก็ต้องขออภัยนะครับที่ ไปเลือกใส่สองร้อยนะครับถ้าเอาสี่จากตัวเปิดมานี่คงแตกตรงๆนะครับ เมื่อเช้าจีนเจาะเจ็ดแปดหกสองตรงๆเนาะลุ้นกันต่อบ่ายครับลุ้นกันต่อบ่าย ผมทันตัวเปิดที่ลบครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองสามครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองสาม ท่านใดชอบเลขที่ผมวางจัดนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ บ่ายสุดเอ้ยไม่ใช่เด่นสุดบ่ายจากตัวเปิดตัวปิดเช้าได้ศูนย์ครับ ครับวิ่งบนรุ่นล่างศูนย์ครับวิ่งบนรุ่นล่างศูนย์นะครับ สองสามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็มีประมาณนี้คือ สามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ครับหุ้นลบสลับอาจจะสลับบนล่างจับที่ลบนะครับ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ หกศูนย์แปดศูนย์ แปดศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์ครับมาสี่เข้าไปครับ สี่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ สี่สามศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สี่หกศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ สี่เก้าศูนย์ แล้วก็สี่แปดศูนย์ครับอย่าลืมนะครับศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์เอาด้วยนะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับจีนภาคบ่ายครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเจอที หุ้นหังเสียงบ่ายครับและสำหรับจีนเจอทีสัปดาห์หน้าครับ